สารเร่งสูงที่มันมีวิธีทำแบบง่ายๆไม่ยุ่งยาก มันมีไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆไปทำสารเร่งสูงหรือกิบเบอเรลลินนั่นเองนะครับ หลายๆท่านเคยปลูกต้นไม้แต่ว่ามันไม่โตไม่สูงสักทีวันนี้ต้องชมให้จบนะครับ สำหรับสารกิบเบอเรลลินหรือสารเร่งสูงนี้นะครับผมเคยทำที่เป็นฉบับเต็มนั่นก็คือใช้ไส้กล้วยนะครับสับละเอียดสามกิโลแล้วก็น้ำห้าลิตร น้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลนะครับหนึ่งกิโลนมเปรี้ยวหนึ่งขวดลูกแป้งข้าวหมากหนึ่งลูกนะครับคลุกเคล้าผสมกันและก็หมักเอาไว้เป็นเวลาเจ็ดวันผมเคยทำแล้วนะครับสูตรนี้เป็นฉบับเต็มส่วนฉบับรองหรือฉบับกลางนะครับก็จะใช้หัวไชเท้าสองหัว น้ำตาลกลูโคสสองช้อนแล้วก็น้ำมะพร้าวหนึ่งลูกครับเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้เราจะมาทำฉบับย่อเล็กๆสำหรับใช้ในกระถางหรือพืชที่เราปลูกอยู่ในบ้านครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการทำสารกิบเบอเรลลินแบบฉบับย่อนะครับก็จะมีหัวไชเท้าหนึ่งหัวครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง อันดับแรกนะครับผมจะฝานหัวไชเท้าเนี่ยให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่ผมจะคั้นเอาน้ำของมันนะครับ สาเหตุที่ผมใช้เครื่องดื่มชูกำลังเป็นส่วนผสมนะครับก็เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำตาลกลูโคสนั่นเองล่ะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ผมก็จะ ใส่ผ้าขาวบางนะครับเพื่อที่จะคั้นเอาเฉพาะน้ำนะครับ นี่นะครับได้แล้วครับ น้ำหัวไชเท้านะครับที่ผมคั้นเอา คราวนี้ผมก็จะใส่ เครื่องดื่มชูกำลังนี้ลงไปหนึ่งช้อนนะครับ ผสม ลงไป เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับกิบเบอเรลลินสูตรฉบับย่อนะครับเดี๋ยวเราไปใช้ด้วยกันเลยครับว่าจะใช้ยังไง กิบเบอเรลลินที่เราทำเสร็จแล้วเราได้มานะครับเราก็ผสมลงไปในน้ำยี่สิบลิตรนี้เลยนะครับผสมลงไปเลย คราวนี้เราจะฉีดพ่นหรือว่าราดรดก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ผมจะราดรดเลยแต่ว่าการราดรดเนี่ยควรให้มันโดนใบของมันด้วยนะครับ นี่เลยครับ มันจะช่วยยืดให้ต้นไม้ของเรานะครับ ต้นพืชต้นผักของเราสูงขึ้นครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำสารกิบเบอเรลลินหรือสารเร่งสูงง่ายๆ ฉบับย่อเราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ